แก้วคลาสสิกมาก อ๋อ
ท้องถิ่นปกครองเนี่ยเป็นต่างชาติมาวุ่นวาย
อ๋อ
ชิมก่อนขอชิมก่อน
บะหมี่น่ะ
ผมชอบผม หุ้นเป็นไงครับพี่เล็กตัวแดงขับไปเลย
ของหวานไม่ชอบหรอครับ
เคยมาที่นี่ไหมครับพี่
AIS มี ดีแท็กไม่มี
ผมมาหายใจแหกๆตรงเนี้ย
จริงๆเนินแรกนี่ก็วัดใจแล้วนะ
ไปแย่ตอนเนินสุดท้ายเนี่ยนี่ตรงเนี้ย
โยมรับบัตรคือ
เอาละเริ่มทริปละเริ่มทริปละ เอาเริ่มทริปปุ๊บสะดุดนะ
เอาลงอีกนะ
พี่เล็กอย่าหลงนะถ้าหลงพี่ไม่มีข้าวกินอยู่ที่ผมนะ
เป็นไงบ้างครับ
ถนนมันลื่น
โอ้เราพลาดนะเราต้องสเต็ก
โอ้โหโอ้โห แกทรายก็
กาแฟ มาเรียบร้อย โยนน้ำทิ้งโยน
ต้องอาบน้ำดึกๆ เพราะว่าอาบแล้วนอนเลย ตรงที่มันกว้างเนี่ย
นี่มีข่าวมาเรื่อย
ข่าวมาเรื่อยๆมีบ้างอะไรเงี้ย
ยนต์อยู่แล้วอ่ะโดยเฉพาะ คนแก่ๆแบบผมนี่นะ
จบทริป
เดินป่าน้ำที่ลอยขึ้นมาเนี่ย
จุดชมวิวจุดชม
เอาซูม400มาซัดตรงนี้เลยดิเนี่ย
กลับแล้วกลับแล้ว ลงเขาแล้วครับ
ยังไงครับรสชาติ
อร่อยมากน้ำซุป
ต้นจานสองไหม หรือแบ่ง
เลยค่ะพี่
แล้วต้ม
ไหล
แล้วต้มกี่ชั่วโมงอ่ะ
ก็ต้มแต่เช้า
ฝอยทอง
ชูบังบะคงไม่ได้
ที่วาง
รสปรุง
ไปกิน ข้างล่างอุทยานเนาะ บิแบบ
ลากออก มีอีกใบไหมพี่
ครับผมไปเดี๋ยวผมยกให้เดี๋ยวผมยกให้ จบทริป จบทริปแบบไม่เป็นทางการ เพราะเดี๋ยวเราจะมีทริปซ้อน
ที่ตอนเพชร
เพราะเราจะมีอะไรนะมือ
มือ
มีอีเวนต์ซ้อนอีเวนต์
อีเวนต์ซ้อน เอานี่ลงก่อน